สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการกรอกถ่านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแม่กับน้องทำอยู่นะคะ รอบนี้ก็มีลูกค้าสั่งอยู่เหมือนกัน ตรงนี้แหละทำไมถึงได้มีน้ำส้มควันไม้ เพราะว่าคือผลพลอยได้จากการเผาถ่านนะคะ ต้องย้ำกับเพื่อนๆอีกรอบนึงนะคะว่า ตรงนี้คือได้จากไม้อ่ะอาจจะเป็นการซื้อไม้ปลีกที่โรงเลื่อยนะคะ หรือ อ่ามีคนจ้าง มีคนจ้างวานอ่าให้ไปตัดต้นไม้ให้หน่อย ตรงนั้นตรงนี้ป่านี้สิบไร่ยี่สิบไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วเราก็ ยังไงก็เผาถ่านอยู่แล้ว ตัวน้ำส้มควันไม้นี่เราก็เก็บไว้นะคะ เขาเรียกว่าผลพลอยได้เนาะ ก็จะเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละก็เป็นการสร้างอาชีพอีกทางหนึ่งนะคะ ให้กับเกษตรกรผู้เผาถ่านนะคะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย น้ำส้มควันไม้ที่เราได้มาน่ะ ไม่ได้เกิดจากการบุกรุก